ลีโอซันหนึ่งหนึ่งอินดี้สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะที่เกี่ยวกับความคลั่งรักนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะให้ไพ่นะคะมาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นจริงๆแล้วเขาคลั่งรักคุณมากๆเลยนะคะ เขาคนนั้นนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าคนไหนนะคะ เอาเป็นว่าให้เพื่อนๆส่งจิตส่งใจมาให้ลีโอซันนะคะ เขาคนนั้นคลั่งรักคุณมากๆนะคะเพื่อน อันนี้คือ Random ของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่นะคะ เป็น tarot นะคะสำหรับนี้นะคะ น่ารักมากนะคะ เราชอบมากค่ะ เพราะเขาจะแนวแบบเกาหลีนิดนึงนะคะเพื่อนอ่ะประมาณนี้นะคะ อ่านไม่ออกนะคะว่าอะไร เอาเป็นว่าให้คุณส่งจิตส่งใจมาให้ลีโอซันกันนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าคนที่เขาแอบคลั่งรักคุณนะคะ มากๆเลยนะ เป็นใครอะไรยังไงกันบ้าง ให้ไพ่ช่วยแนะนำบอกหน่อยนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีไว้ทุกพระองค์นะคะ ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าคนที่เขาแอบมาคลั่งรักเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังรับชม Random ของเราในวันนี้นะคะ เขาคนนั้นเป็นใครอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยเล่าเรื่องของคนที่แอบคลั่งรักคุณหน่อยนะคะเพื่อน มาเลยค่ะใบแรกนะคะเพื่อน Wheel of Fortune มานะคะ ใบแรกนะคะเพื่อน Wheel of Fortune มาเราบอกเลยว่าความคลั่งรักของเขาคนนั้น เขารู้สึกได้เลยว่าเจอคุณครั้งแรกแล้วมันใช่ เราไม่รู้นะคะว่าเพื่อนๆเป็นคนที่หน้าตาอะไรยังไงก็ไม่รู้ คุณน่าจะเป็นคนที่มีหน้าตาแบบหลากหลายมากนะคะ เราเห็นสีสันที่อยู่ตรงนะคะ ชิงช้าสวรรค์ คุณอาจจะเป็นคนที่ เออเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงนะคะ เป็นคนที่ดูไม่เบื่อ คุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว พลัส เป็นคนที่ดูไม่น่าเบื่อนะคะ ไม่จำเจไม่ซ้ำซาก เราไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังรับชมคุณหน้าตาแบบไหน เอาเป็นว่าคนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่ถูกใจและที่สำคัญเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ดีวายนะคะ ดีวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประทานให้คุณกับเขามาเจอกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเราบอกเลยว่าคนคนนี้เขาไม่เขาเชื่อเรื่องของพรหมลิขิตนะคะ โชคชะตานำพาให้คุณกับเขามาเจอกัน คนที่เขาแอบคลั่งรักคุณเราบอกเลยว่าเขาค่อนข้างที่จะเชื่อเรื่องของเนื้อคู่พรหมลิขิตนะคะทำให้คุณกับเขาต้องมาเจอกันนั่นเองนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีหน้าตาผิวพรรณรูปร่างไงก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าเขาคนนี้ถูกอกถูกใจคุณตั้งแต่แรกพบนะคะ เราจะบอกว่าเป็นรักแรกพบเลยก็ได้นะคะ เจอเพื่อนๆแล้วมันใช่อ่ะ เออ มันถูกใจอ่ะ มันถูกใจมากๆ ทำให้คนคนนี้เขาแอบคลั่งรักคุณนะคะ เราบอกเลยว่าคุณเข้าไปทำให้ชีวิตของเขามันมีสีสันนะคะ คุณเข้าไปทำให้เขากลับมาเด็กอีกครั้งก็ได้ บางคนคุณอาจจะดีกว่าคนที่มีอายุที่แบบบางคนนะคะ เพื่อนๆ คนที่เข้ามาดูเนี่ย คนที่คุณไปชอบหรืออะไร คนที่เขามาคลั่งรักคุณอาจจะเป็นคนที่มีอายุแบบโตแล้วก็ได้ แต่คุณอาจจะเข้าไปทำให้เขารู้สึกว่ากลับมาแบบเด็กอีกครั้งก็ได้นะคะ เป็นกลับมาแบบเหมือนเป็นเป็นวัยรุ่นอีกครั้งอะไรแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือใบแรกนะจ๊ะ ใบที่สองเลยค่ะ Eight of Wands เขาอยากใบที่สองนะคะเพื่อนๆคุณได้ Eight of Wands คนคนนี้เขาอยากจะกอดคุณมากๆนะคะ เราขอบอกเลยว่าเขาอยากกอดคุณมากๆ เห็นไหมคะผู้หญิงกับผู้ชายคู่นี้เขากอดกันอยู่ คุณอาจจะเป็นแบบคู่รักทางจิตวิญญาณก็ได้นะคะอาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม เราบอกเลยว่า Wheel of Fortune มาในใบแรก เขาเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตโชคชะตานำพาให้คุณกับเขามาเจอกัน แล้วเราบอกเลยว่า Eight of Wands มาใบที่สองนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเชื่อเชื่อมากๆเลยว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่โดนใจ คือเจอคุณแล้วมันใช่เลยค่ะ แบบเจอปุ๊บแล้วมันรักปั๊บเลยนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะทำมากที่สุดเขาอยากจะกอดคุณมากๆ เห็นไหมคะ ไพ่ใบนี้เขาอยากจะกอดคุณมากๆ ซึ่งในชีวิตจริงเราไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆ ในบางคนน่ะเขากับคุณอาจจะเจอกันผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ก็ได้ หรือบางคนเพื่อนๆอาจจะมีการดีลงานกันอยู่แล้ว เป็นคนที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ เราบอกเลยนะ เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วก็ได้ อาจจะเป็นแบบสายการงานสายเพื่อนสายสังคมสายลูกค้าอะไรได้หมดเลย ถ้าทำได้เขาอยากกอดคุณมากๆ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างสูงกว่าคุณก็ได้นะคะ จากไพ่ใบนี้นะคะ เป็นคนที่สูงกว่าคุณก็ได้ จะเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ผู้หญิงผู้ชายอะไรได้หมดนะคะ นี่เราอ่านจากไพ่นะคะเพื่อนๆ เออ เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะคะ เขามองเห็นคุณน่ะ เขาก็คลั่งรักคุณนะคะ หนึ่งไม้เนี่ยเราบอกเลยว่า มันเป็นไพ่ของบางคนน่ะ คุณอาจจะเกิดในชาวราศีธาตุไฟธาตุลมได้นะคะเพื่อนเออ คุณอาจจะเกิดในชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ มิถุนตุลกุมก็ได้นะคะเพื่อน สิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อใจเขาคนนี้มากๆเลยนะคะ เห็นคุณแล้วมันใช่จริงๆ คุณอาจจะเป็นคนที่ มีเอ่อมีไฟอะค่ะ มีไฟทำให้คนคนนี้รู้สึกว่ามันมี passion นะคะ มันเป็นอะไรที่โดนใจคนคนนี้มากๆเลยนะคะ คือณตอนนี้เลยเราบอกเลยว่าคนที่เขาคลั่งรักคุณมากๆเนี่ยแอบส่องแอบมองคุณในยืนในพื้นที่ที่เขาสามารถมองเห็นคุณนะคะ บางคนเขาเขาแอบมองคุณผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ก็ได้ หรือบางคนนะคะ คุณกับเขาจะทำงานอยู่ในที่ที่เดียวกัน คนคนนี้จะแอบส่องแอบมองคุณนะคะ คนที่เขาคลั่งรักคุณมากๆเลยเนี่ย เราบอกเลยว่า คุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ต่อจิตต่อใจของคนคนนี้มากๆนะคะอ่ะใบต่อมา The Sun Oh my god ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห The Sun มานะคะเพื่อนๆ เราบอกเลยนะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับแล้วนะคะ คือถ้าจะไม่อ่านต่อก็ได้นะคะเนี่ย เราบอกเลยว่าเขาคลั่งรักคุณแบบ The Sun นะคะเพื่อน คุณเข้าไปทำให้เขารู้สึกว่า มันเป็นความอบอุ่นนะคะ คุณเป็นเหมือนบ้าน คุณเป็นเหมือนความสุข คุณเป็นเหมือนแสงสว่างทำให้เขาแบบตื่นขึ้นมาแล้วเจอคุณแล้วมันใช่ คุณเป็นแรงขับเคลื่อนให้คนคนนี้แบบ ทำให้เขารู้สึกแบบดีอะค่ะ คือเรารู้สึกว่าคุณคุณเป็นเหมือนพรหมลิขิตนะคะ ให้ให้การเดินทางระหว่างคุณกับเขามาเจอกันแล้วทำให้ คนคนนี้ตื่นรู้นะคะ แล้วก็เหมือนมีความสุขทุกครั้งที่มองคุณนะคะ พระอาทิตย์นี่คือความอบอุ่นมากๆนะคะ บางคนคุณอาจจะเกิดในชาวราศีธาตุไฟที่เราบอกไปเมษสิงห์ธนูก็ได้หรือจะเป็นเขาคนนั้นสลับพลังงานกันได้นะคะ คุณเป็นเหมือนแสงสว่าง คุณอาจจะเป็นคนที่น่ารักในสายตาเขามากๆเลย คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขแม้กระทั่งกระรอกนะคะ กระรอกมาอยู่กับคุณก็ยังมีความสุข บางคนคุณอาจจะชอบทานผลไม้แอปเปิลอะไรแบบนี้ได้หมด คุณน่าจะเป็นคนที่น่ารักในสายตาเขาคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเราบอกเลยว่าหน้าตาคุณคล้ายๆคนแบบเกาหลีหรือเปล่าเนี่ย ถึงไม่ใช่ไม่เป็นไรนะคะ เราอ่านจากไพ่จริงๆ คุณเป็นคนที่มีหน้าตาน่ารักในสายตาคนคนนี้มาก คุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว พลัส เราบอกเลยว่าเขาชอบวิธีการแต่งตัวของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่อาจจะชอบ แต่งตัวออกสไตล์วัยรุ่นนิดนึงอะถ้าบางคนเพื่อนๆไม่ได้เด็กแล้วอะแต่คือคุณรู้จักแต่งองค์ทรงเครื่องของคุณให้ดูแบบ ดูเป็นวัยรุ่นนะคะเพื่อนคุณไม่ได้แต่งตัวดูตามแบบตามวัยจริงคุณก็ได้นะ คือคุณบางคนคุณอาจจะเป็นคนที่มีอายุแบบบางคนนะคะเพื่อนบางคนมีสามสิบแปดขึ้นแล้วอะ แต่วิธีการแต่งตัวของคุณคุณอาจจะชอบใส่เสื้อแบบเสื้อครอปเสื้อเอวลอยเสื้ออะไรของคุณอะซึ่งเขาพอใจมากๆเขาชอบมากๆ คือบางคนคุณมีรูปร่างหน้าตาที่น่ารักนะคะ อาจจะชอบตัดหน้าม้าอะไรแบบนี้ได้เราอ่านจากไพ่จริงๆนะคะเพื่อน คุณเป็นคนที่ถูกสเปคเขาคนนี้คือมันเจอปุ๊บแล้วมันรักปั๊บค่ะเพื่อนนะหนึ่งไม้เนี่ยเขาเจอคุณแล้วมันคือแบบพรหมลิขิตโชคชะตานำพาให้คุณกับเขามาเจอกันแน่ๆคุณเป็นคนที่ถูกสเปคแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เห็นไหมคะ ขนาดกระรอกอะปกติกระรอกจะเป็นคนที่วิ่งนะคะ วิ่งหนีมนุษย์นะคะเพื่อนแต่เขาเห็นคุณเนี่ยเราบอกเลยว่า คุณเป็นคนที่อบอ้อมอารีจิตใจดีนะคะ อยู่ด้วยแล้วมันเหมือนกับอยู่กับคุณแล้วมันมีแต่ความอบอุ่น มันมีแต่ความสุข มันเป็นสิ่งที่เข้ากันได้ค่ะเพื่อน เราไม่รู้ว่าคุณกับเขามีอายุที่แตกต่างกันหรือเปล่านะคะ บางคนนะคะ หรือบางคนคุณอาจจะมีอายุที่ ไม่ไกลกันมาก ไม่ห่างกันมากนะคะ แต่สิ่งที่ไพ่บอกบางคนคุณก็อาจจะมีอายุที่แตกต่างกันมากเลยก็ได้ แต่สิ่งที่มันรู้สึกดีนะคะ เพื่อนเขารู้สึกว่าคุณกับเขามีเคมีที่ตรงกันนะคะ เป็นคนที่คล้ายๆกันก็ได้นะคะ เป็นกระรอกเห็นไหมคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ ซึ่งไม่แตกต่างจากคนคนนั้นนะคะ ที่เขามีเสน่ห์ด้วยนะคะ แล้วเขามาคลั่งรักคุณนั่นเองนะคะ ต่อกันเลยนะคะ Five of Cup โอ้โห ห้าถ้วยนะคะ บางคนเขาค่อนข้างที่จะเครียดนะคะเพื่อนๆห้าถ้วยเนี่ย บางคนคนคนนี้อาจจะจมในเรื่องของ เรื่องราว toxic ของเขาก็ได้ บางคนเขาอาจจะเครียดเรื่องงาน เรื่องอะไรก็แล้วแต่ บางคนเครียดในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ไม่ดีในในอดีตของคนคนนี้ก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะมีปมในเรื่องของความรู้สึกความรัก หรือจะมีเรื่อง toxic ของเขาอยู่แล้วนะคะห้าห้าถ้วยนะคะเพื่อน อีกกรณีหนึ่งที่เรารู้สึกได้ คนคนนี้เขาคลั่งรักคุณมากๆ แต่เขากำลังคิดว่าเขาจะเข้าหาคุณยังไงดีนะคะ คนคนนี้เครียดในบางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นนักดื่มก็ได้นะ อาจจะดื่มนะคะ เพื่อนดื่มไวน์ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มอะไรเขาอาจจะเป็นคนที่ดื่มเก่งก็ได้ บางทีคนคนนี้อาจจะหาทาง คือหาทางออกไม่ได้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะคลั่งรักคุณจริงๆอ่ะมันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะเพื่อนเขาคลั่งรักคุณแบบจริงๆอ่ะแต่เขาก็ไม่รู้จะเข้าหาคุณยังไงก็ได้นะคะซึ่งซึ่งในบางครั้งนะคะสิ่งที่เรารู้สึกได้บางคนคุณอาจจะ ไม่ได้บอกเขาแบบว่าคุณก็เปิดใจให้กับเขาหรือบางคนคุณคุณอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะคะซึ่งคนคนนี้ก็อาจจะเข้าหาคุณยากนิดนึงก็ได้ นี่คือความคลั่งรักของคนคนนี้นะคะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมากๆเลยนะคะเนี่ย ผู้ชายในรูปนะคะจะเป็นผู้ชาย แอล จี บี ที คิว พลัส ได้หมดเลยเราบอกเลยว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์รูปร่างเขาดีนะคะเนี่ยเป็นคนที่ดูแลสุขภาพไม่ใช่ดูแลสุขภาพแบบนั้นนะคะหมายความว่าเป็นคนที่ดูแลเรือนร่างสุขภาพอะไรของเขาอะแต่ณตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะเครียดเรื่องคุณเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะบางคนถึงขั้นแบบไปทานแบบที่เราเห็นนะคะดื่มเบียร์นะคะเบียร์ย้อมใจทำให้แบบเหมือนจะทำยังไงอะคลั่งรักคุณไปแล้วอะแต่เขาไม่รู้จะเข้าหาคุณยังไงก็ได้นะคะอ่ะต่อกันเลยในใบที่ห้านะคะ The Judgment ก็มาค่ะเพื่อน โอ้โห Wheel of Fortune มาในใบแรกนะคะ Judgment มาในใบที่ห้านะคะเราบอกเลยว่า เขาค่อนข้างที่จะเชื่อ เชื่อมากๆเลยว่าจริงๆแล้วคุณคือสิ่งที่พรหมลิขิตนะคะ ดี วาย ประทานให้คุณกับเขามาเจอกันคุณกับเขาอาจจะเคยเจอกันมาแล้วในอดีตชาติอาจจะมา ผ่านมาในหลายภพหลายชาติเลยนะคะซึ่งคุณกับเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าว่ามันคุ้นเคยกันนะคะเป็นความรู้สึกที่ มันคุ้นเคยกันตั้งแต่นาทีแรกนะคะเราค่อนข้างที่จะเชื่อนะคะว่า Wheel of Fortune ในใบนี้ บางทีเพื่อนๆที่เข้ามาดูหรือเขาก็ได้นะคะ เรามองเห็นถึงคนสามคนนะคะถ้าคุณเห็นจากภาพใบนี้นะคะเพื่อนๆผู้หญิงผู้ชายแล้วก็จะมีผู้ชายปรากฏอีกนะคะเพื่อนมีผู้ชายปรากฏอยู่ที่ด้านข้างๆเครื่องเล่นนะคะเพื่อน แปลว่า ความคลั่งรักของคนคนนี้บางทีคนคนนี้เขาอาจจะมองเห็นว่าคุณมีแฟนแล้ว คุณอาจจะไม่ได้โสดคุณอาจจะมีคู่ครองแล้ว ซึ่งสามารถสลับกันได้นะคะอาจจะเป็นเขาเองก็ได้ที่ไม่ได้โสดอาจจะมีคู่มีครองมีอะไรแต่มาคลั่งรักกันนั่นเองนะคะ ทำไมความรู้สึกของเขาเขารู้สึกว่าทำไมเออฟ้าต้องลิขิตให้คนที่ใช่มาในเวลาที่มันไม่ใช่ก็ได้ เราเซนส์ขึ้นมาแบบนั้นนะคะเพราะว่าเราเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะคะเขาอยู่ด้านหลังนะคะคุณจะเห็นไหมคะผู้ชายคนนี้นะ มีผู้ชายซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มีคู่กันอยู่นะคะ แปลว่า เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะมันอาจจะเป็น คู่ที่เคยสร้างเวรสร้างกรรมอะไรมาก็ได้นะคะ เรารู้สึกว่า judgment มาเนี่ยคือไม่มีทางที่คุณกับเขาจะไม่เจอกันว่าง่ายๆยังไงคุณกับเขาสักวันหนึ่งก็ต้องเจอกัน เขาค่อนข้างที่จะเชื่อว่าคุณคือคนที่เคยเจอกันมาแล้วนะคะในอดีตชาติอาจจะต้องใช้วิจารณญาณนะคะคือเซนส์ของลีโอซันบอกขึ้นมาว่าเขาค่อนข้างที่จะทุกข์ใจในความรู้สึกที่เขาคลั่งรักคุณมากๆเลยนะ คนคนนี้เขาคลั่งรักคุณจริงๆนะเราบอกเลยนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์หน้าตาดีนะคะถ้าเป็นผู้ชายนี่คือดูดูดีนะคะเพื่อนนะคะดูเป็นคนที่น่ารักดูดีมีเสน่ห์ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือหุ่นดีมากๆเราบอกเลย เขาคลั่งรักคุณไม่ไหวแล้วนะคะเขาคลั่งรักคุณไม่ไหวแล้ว ถึงขั้นต้องแบบพึ่งพานะคะเบียร์นะคะ พึ่งพาแอลกอฮอล์นะคะเพราะเขาไม่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ค่ะเพื่อน เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยทำยังไงดีล่ะคราวนี้ นะคะ เราบอกเลยว่าเขาคลั่งรักคุณมากๆเลยอะคลั่งรักคุณแบบเวอร์วังเลยนะเราไม่รู้จะเอาอะไรมาเทียบนะคะเพื่อน Judgment มันเนี่ยเขาก็คงจะต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามที่ กรรมจัดสรรก็แล้วกันนะคะคนคนนี้อาจจะเชื่อในเรื่องของวิบากกรรมก็ได้ คุณกับเขาอาจจะเคยทำเวรทำกรรมกันมาเรื่องเอ่อที่ที่เห็นนะ แล้วไพ่ใบนี้เรามาสะดุดตากันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆไพ่สำรับนี้นะเราบอกเลยว่าลีโอซันไม่ค่อยได้นำมาอ่านบ่อยนะคะ พอดีว่าเราเพิ่งได้มานะคะ อยู่อีกที่หนึ่งนะคะ เราก็เลยเอามาอ่านในวันนี้นะคะ The Judgment มาเนี่ย คุณเห็นไหมคะ มีผู้หญิงผู้ชายรูปร่างดีมากๆเลย แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งแอบมอง เราค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าความคลั่งรักของเพื่อนๆในในในวันนี้ Random ในวันนี้นะ ไม่คุณไม่โสดก็เป็นเขาไม่โสดนะคะเพื่อน มันต้องเป็นความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่ เออ มีความคลั่งรักคลั่งรักในคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วค่ะเพื่อน คลั่งรักในความรู้สึกที่เขาคนนั้นมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ บางคนเป็นคนดังก็ได้นะคะ เพื่อนเราเห็นนะคะ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยคนคนนี้นะ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่หล่อมากๆ สวยมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมเป็นคนที่หุ่นดี บางคนเขามีหน้าตาที่คล้ายๆเกาหลีอะไรแบบนี้ได้ เป็นคนที่หน้าตาน่ารักมากๆนะคะ เราบอกเลยว่า เขารู้สึกว่าเขา เขาคลั่งรักคุณแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเสียดายนะคะ เสียดายเพื่อนๆมากๆเลยก็ได้อ่ะไพ่จะเล่าอะไรต่อนะคะ The High Priestess ก็ยังมาอีกค่ะเพื่อนๆ มา มาอีกแล้วนะคะ High Priestess เราค่อนข้างที่จะรู้สึกได้เลยนะคะ ว่า Random ในวันนี้ มันต้องเป็นความ ความสามคนนะคะเพื่อนๆความสามคนความรับกัน เรารู้สึกว่าคุณกับเขา มันเป็นความรู้สึกที่แอบเก็บกันไว้สองคนก็ได้ แต่มันเป็นเรื่องราวของคนสามคนนะคะเพื่อนๆ คุณไม่โสดหรืออาจจะเป็นเขาไม่โสดต่างคนหรืออาจจะไม่โสดทั้งคู่เลยก็ได้นะคะ มันเป็นความพัวพันถึงคนสามคนนะคะเพื่อนๆ จากความรู้สึกในไพ่ที่เราอ่านสำรับในวันนี้นะคะ Wheel of Fortune ใบที่หนึ่งก็มีคนสามคน The Judgment ก็ยังเป็นคนสามคน แล้วไพ่ The High Priestess ก็ขึ้นอีก แล้วบอกเลยว่าคุณสองคนเป็นคนที่รู้กันสองคนหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ลุ่มหลงกัน มันเป็นความรู้สึกที่เขาคนนั้นคลั่งรักคุณแบบ The High Priestess นะคะ แอบเก็บคุณไว้นะคะ แอบเก็บคุณเอาไว้แบบลึกๆเลย ถ้าเป็นไปได้คนคนนี้อยากจะกอดคุณมากๆ เราขอบอก อยากจะแต่งงานกับคุณ อยากจะกอดคุณ อยากจะเก็บคุณอะไรยังไงดีล่ะคะเนี่ย เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีมากๆ มากๆเลย เป็นคนที่อาจจะชอบใส่สูทก็ได้นะคะ ใส่ top coat อะไรแบบนี้ เป็นคนดูดีบางคนเป็นคนดังก็ได้นะ เพราะว่าจากหน้าตานะคะ เขาดูทรงเกาหลีหรือเปล่าคะเนี่ย เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆ เราบอกเลยว่าเขาคลั่งรักคุณมากๆ แล้วก็แอบเก็บ เก็บรายละเอียด แอบส่องแอบมองแอบเรียนรู้คุณนะคะ The High Priestess นะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่สวยมาก มากๆเลย หล่อก็คือหล่อมากๆ เอาเป็นว่าคุณน่ะ เป็นคนที่โดนใจนะคะเพื่อน The High Priestess ใบนี้นะคะเพื่อนๆมาขยาย The Wheel of Fortune นะคะ เออ The High Priestess ใบนี้นะคะ มาขยาย Wheel of Fortune เราขอบอกเลยนะ เขารู้สึกว่าคุณไม่ธรรมดา คุณไม่ธรรมดาเพราะคุณมา มาโดยพรหมลิขิตนะคะ มาจากอดีตชาตินั่นเองนะคะ คุณเป็นสิ่งที่ ดี วาย ซึ่งคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะเชื่อในเรื่องของ ดี วาย นะคะ เรารู้สึกแบบนั้นนะ เขาเชื่อว่าคุณคือคนที่พรหมลิขิตรังสรรค์ให้คุณมา แต่มาในวันเวลาที่มันไม่ใช่นั่นเองนะคะ โอ้ Eight of Cup ค่ะเพื่อนๆ มีอะไรเกี่ยวข้องกับเลขหนึ่งหนึ่งหรือเปล่าคะเนี่ย Eight of Cup มาขยาย Eight of Wands นะคะเพื่อน Eight Cup มาขยาย Eight Wands คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในวันที่สิบเอ็ด หรืออาจจะเกิดในชาวราศีพิจิก เขาคนนั้นอาจจะเกิดในวันที่สิบเอ็ด หรืออาจจะเกิดในชาวราศีพิจิก หรืออาจจะเกิดในวันที่สองนะคะ เรารู้สึกว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นหรือคุณก็ได้ อาจจะมีใครมีตัวเลขหนึ่ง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 นะคะ เชื่อในเรื่องของเลข Angel Number เป็นคนที่เชื่อในศาสตร์ของหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อนอาจจะเห็นตัวเลขนี้บ่อยนะคะ และที่สำคัญคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนมีมีสองอารมณ์นะคะ เป็นคนสองสองอารมณ์ มีทั้งความ dark side ในตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ คือคือในมุมมองของลีโอซันมองว่าเขาเป็นคนที่ คุณจะอ่านเขายากนิดนึง บางเวลาเขาอาจจะดูใจดี หรืออาจจะเป็นคนที่ friendly แต่คนคนนี้มีด้าน dark side นะคะ เป็นคนที่ดิ่งในเรื่องของอารมณ์ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าเขามีตัวเลขสองด้วยนะคะเพื่อน บางคนอาจจะเกิดในชาวราศีกุมก็ได้ มีตัวเลขสองเกี่ยวข้องนะคะ จะเป็นหนึ่งสองสองหนึ่งที่เรา sense ขึ้นมานะคะเพื่อน เราบอกเลยว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ความรู้สึกกับคุณรุนแรงมากนะคะ Eight of Cups เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ เป็นคนที่เจอปุ๊บแล้วรักปั๊บ เป็นคนที่รักแรกพบ คุณไม่รู้ว่าคุณอายุเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเขาเจอคุณแล้วมันใช่อ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเคมีตรงกับเขาอ่ะ เป็นรักแรกพบนะคะเพื่อนๆ เป็นรักที่เจอปุ๊บแล้วมันรักปั๊บนะคะ มาขยายแบบหนึ่งหนึ่งนะคะเพื่อน เออ มันรู้สึกว่าแบบ เป็นเลขจักรวาลด้วยนะคะเนี่ย เป็นเลข ดี วาย นะคะเพื่อนๆ อ่ะ ต่อกันเลยนะคะ Eight มาอีกแล้วค่ะเพื่อน เออพัวพันกับเลขหนึ่งนะคะเพื่อนๆหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะเพื่อน Eight of Pentacles ก็ยังมานะคะ Eight of Wands Eight of Cups แล้วก็ Eight Eight of Pentacles นะคะเพื่อนๆคนคนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดูมีดีมีเสน่ห์เป็นคนที่ทรงพลังและก็ทรงคุณค่าในตัวเองมากๆเขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีตัวเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะประจำตัวก็ได้บางคนเขาอาจจะเกิดในวันที่สามราศีมีนนะคะเพื่อนหนึ่งหนึ่งหนึ่งราศีมีนได้นะคะ ราศีกุมราศีมีนราศีพิจิกนะคะเพื่อนราศีที่เราบอกไปนะคะ Eight of Pentacles ใบเนี้ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่ดวงตาสวยมากคุณอาจจะเป็นคนที่ดวงตาสะกดจิตสะกดใจคนคนนี้มากนะคะเขาที่เขาเขาคลั่งรักคุณเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่มีดวงตาโตดวงตากลมนะคะคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว พลัส ไม่รู้นะคะเรามองว่าคุณเป็นคนมีเขาอะมองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และที่สำคัญคุณเป็นคนที่มีตังค์ด้วยนะคุณเป็นคนที่ดูรวยดูแพงเราไม่รู้ว่าชีวิตจริงคุณเป็นยังไงแต่สิ่งที่เขาคนนั้นที่เขาคลั่งรักคุณเขามองว่าคุณดูดีมีเสน่ห์มีคุณค่านะคะเป็นคนที่มีคุณค่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีตัวเลขห้านะคะเกี่ยวข้องกับเพื่อนๆได้มีตัวเลขห้าศูนย์ศูนย์ห้าอะไรเกี่ยวข้องกับเพื่อนๆหรือเปล่าคะเนี่ย บางคนเพื่อนๆอาจจะมีอายุที่ไม่ได้เด็กแล้วบางคนคุณมีอายุแบบห้าสิบเลยก็ได้อะแต่คุณเป็นคนที่ดูพราวเสน่ห์เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์เซ็กซี่ในสายตาเขาคนนี้นะจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แอล จี เห็นไหมคะ เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาน่ารักมากๆเลย ดวงตาของคุณนี่คือเปล่งประกายนะคะเราบอกเลยว่าใบนี้นะคะหนึ่งเหรียญมาขยาย The Sun เขาค่อนข้างที่จะคลั่งรักคุณแบบ The Sun เลยนะคะเพื่อนหนึ่งเหรียญอ่ะเขาให้คุณเป็นแบบคนเดียวเลยนะคนเดียวที่เขาแบบคลั่งรักคุณมากๆเลยอ่ะคุณเป็นคนที่แบบเข้ามาเติมเต็มเขานะคะเป็น The Sun อ่ะ เหมือนทรงพลังกับคนคนนี้มากๆเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แอบเซ็กซี่หรือเปล่า เป็นคนที่มีเรือนร่างหน้าอกคุณสวยตาคุณสวยแน่ๆนะคะเป็นคนบางคนนะเพื่อนเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่ชอบทำสีบลอนด์ก็ได้นะอ่ะบางคนไม่ได้เกี่ยวกับต้องทำสีบลอนด์ทั้งหมดนะบางคนคุณอาจจะใช้ผมสีดำอย่างเงี้ยเขาก็ค่อนข้างที่จะปลื้มปิ่มคุณมากๆนะคะเพื่อนเราบอกเลยว่าสำหรับในวันนี้ ดี วาย ค่อนข้างที่จะรังสรรค์ให้คุณกับเขามาเจอกันนะคะอ่ะต่อกันเลยนะคะ โอ้โหเก้าเหรียญก็ยังมาค่ะเพื่อนขนลุกมากเลยค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวคุณเองคุณไม่มีใคร คุณอยู่เป็นโสดคุณก็มีความสุขบางคนเพื่อนๆอาจจะเป็นแนวแบบ ชอบท่องเที่ยวคนเดียวเป็นแนว introvert เป็นแนวแบบ คุณอยู่กับธรรมชาติคุณก็ฟินแล้วนะคะสิ่งที่เขามองเข้ามาบางทีเขาเขาก็รู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้ต้องการเขาหรือเปล่าคนที่เขาแบบรู้สึกคลั่งรักคุณนะคะเพราะคุณเติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆคุณน่าจะเป็นคนที่ชอบสีเขียวหรือเปล่าเนี่ยเป็นคนที่ชอบสีม่วงสีเขียวบางคนคุณอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส เป็นคนที่เรามองว่าคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะเป็นคนที่ชอบมองแบบภาพมุมบวกกับผู้อื่นนะคะเป็นคนที่รักอิสระด้วยเป็นคนที่ชอบมอบคุณค่า ให้กับคนอื่นบางคนคุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นนะคะเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาเป็นคนที่คอยแบบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะสิ่งที่เรามองเห็นเขาก็มองเห็นแบบนั้นนะคะเพื่อนๆแล้วยังไงต่อคะเนี่ยอ่ะไพ่ต่อเลยค่ะ The Tower มา Tower มานะคะเพื่อน คือจริงๆแล้ว Tower เนี่ยไพ่ใบนี้อาจจะแปลว่าจบนะคะ แต่คนคนนี้เรามองว่าเขาไม่ได้จบนะคะเพื่อน Tower มาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมาขยาย Judgment นะ จริงๆแล้วเรามองว่าคนคนนี้ก็อยากจะจบความสัมพันธ์แล้วก็อยากจะจบความรู้สึกนั่นแหละนะ มันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะ toxic คือการที่เขามาเจอกับคุณ ถ้าเขามีแฟนแล้ว หรืออาจจะเป็นคุณมีแฟนแล้ว หรืออาจจะเป็นทั้งคู่นะคะ ที่ต่างคนต่างไม่ได้โสดแล้ว แล้วมาเจอกันเนี่ย ใจจริงๆแล้วคนคนนี้อยากจะจบความสัมพันธ์ อยากจะไม่ไปต่อ แต่มันทำใจไม่ได้ค่ะเพื่อน เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือ Wheel of Fortune แล้วก็มี มี Judgment มาด้วยอ่ะเขาค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าคุณคือคนที่ เหมือนโชคชะตานำพาให้คุณกับเขามาเจอกัน เขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปได้ค่ะเพื่อน เขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปได้ คนที่เขาคลั่งรักคุณมากๆ เราบอกเลยเขาไม่ปล่อยคุณไปแน่ๆนะคะเพื่อน และที่สำคัญ The Tower ใบนี้เขาไม่ได้แปลว่าจบ แต่เขาจะเริ่มความสัมพันธ์หลังจากวันนี้ที่คุณเข้ามารับฟังรับชม คุณลองรอนะคะ ว่าคนคนนี้จะ take action อะไรใส่คุณหรือเปล่า นะคะเพื่อนๆ คนคนนี้เขาจะต้องเข้าหาคุณแน่ๆเลย เขารู้สึกว่า ดี วาย เขารังสรรค์ให้คุณเขามาเจอกัน ณ ตอนนี้เขาพยายามที่จะเรียนรู้คุณมากๆนะคะว่า คุณคือคนที่ ใช่จักรวาลส่งมาหรือเปล่านะคะ เออ วันนี้ เพื่อนๆที่เข้ามารับฟังรับชมคุณอาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะอ่ะใต้สำรับนิดนึง โอ้ย my god ใต้สำรับค่ะเพื่อน The Lover เราบอกเลยนะคะ Leo Sun ไม่ไม่ make ไพ่นะคะ อันนั้นคือจรรยาบรรณนะคะ ถ้าเรา make ไพ่นะคะ มันจะเป็นการบาปนะคะเพื่อน เราจะไม่ทำนะคะเพื่อน เราจะไม่เคยทำด้วยนะคะเพื่อน และก็ไม่คิดจะทำด้วยนะคะ ใต้สำรับนะคะเพื่อน The Lover เขารักคุณ เขารักคุณรักคุณมากๆเลยด้วยนะคะ รักคุณจนเราไม่รู้จะเอาอะไรมารักดีนะ เขารักคุณมากๆ คุณคือคนที่มันใช่อ่ะค่ะเพื่อน มันคือความรักไปแล้วอ่ะ คือเราไม่รู้นะคะว่าคนที่เขามีเคมีแบบคลั่งรักคุณเวอร์วังนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีแฟนแล้ว หรืออาจจะเป็นเขามีแฟนแล้ว ต่างคนต่างมาเจอกันก็ได้ แต่มันเป็นคนที่ใช่ในเวลาที่มันไม่ใช่ค่ะเพื่อน เขาคลั่งรักคุณแบบเวอร์วังนะคะ The Lover มา เขาอยากจะกอดคุณ เขาอยากจะจุ๊บคุณด้วยนะคะ เพื่อนเราบอกเลยนะ เขาอยากจะกอดคุณแล้วเขาอยากจะจูบคุณด้วยความเป็น เขาอยากจะสัมผัสคุณอะว่าง่าย คือเขาอยากจะใกล้ชิดคุณมากๆนะคะ คนคนนี้นะคะ The Lover อันนี้คือใต้สำรับ อ่ะ มาดูบนสำรับนิดหนึ่ง Three of Cups เรารู้สึกว่าคุณกับเขาอะทำงานร่วมกัน เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว อาจจะเป็นลูกค้า อาจจะเป็นคนที่ต้องเจอกันอยู่ในทุกๆวันก็ได้ หรือจะเจอกันในโลกโซเชียล เป็นเพื่อน เป็นมิตร เป็นสหาย เป็นอะไรก็แล้วแต่ เป็นทีมงานเดียวกัน เขาค่อนข้างที่รู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความสุข คุณคล้ายๆแบบเป็นเพื่อนก็ได้ เป็นอะไรที่มันเติมเต็มเขาอะค่ะ คือคุณอาจจะเป็นคนที่ใจดีไม่ได้เฟกนะคะ การเข้าหาคุณมันมันอาจจะไม่ได้มีหน้ากากนะคะ คุณอาจจะเข้าไปแล้วทำให้เขารู้สึกว่า อยู่กับคุณแล้วมันเป็นความผ่อนคลายมันไม่ต้องเฟกมันไม่ต้องเกร็งนะคะเพื่อนเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมันสนุกนะคะเป็นความแบบสนุกอะ่ะมันมีความเคมีตรงกันคุณเป็นคนที่น่ารักมากๆในสายตาเขานะคะเราบอกเลยอ่ะบางคนคุณอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ก็ได้นะคะหญิงรักหญิงชายรักชายอะไรได้หมดนะคะคุณเป็นคนที่หน้าตาน่ารักคุณอาจจะเป็นคนที่มีสีผมบลอนด์สีน้ำตาลสีดำสีอะไรได้หมดนะคะเป็นคนที่น่ารักอ่ะไปสุดท้ายก่อนที่ลีโอซันจะปิดจบนะคะพอดีว่ามีธุระนะคะไปรับลูกนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะดูกันนะคะ ใบตรงกลางใบสุดท้ายคืออะไรดีนะคะให้เพื่อนๆส่งจิตส่งใจมานะคะตะเดน อ้า ขนลุกค่ะเพื่อนๆเออวันนี้เราอ่านไพ่ไปแล้วเราค่อนข้างที่จะขนลุกนะคะไพ่วันนี้นะคะเพื่อนๆมันลิงก์กันหมดเลยนะคะเพื่อน Two of Cups ค่ะเพื่อน เราขอพูดตรงนี้เราขอสาบานนะคะเพื่อนเราไม่เมคไพ่ เราไม่เมคไพ่แล้วก็ไม่ stop คลิปไม่อะไรเลยคุณก็เห็นพร้อมกันนะคะเราไม่ stop คลิปนะคะเพื่อนๆ บอกเลยว่าไพ่ตรงกลาง เออเพื่อนๆที่ส่งจิตส่งใจมาให้ลีโอซาในคลิปวันนี้นะคะ Two of Cups คุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะเพื่อน คู่กันคู่ทางจิตวิญญาณแล้ว sense ของเรานะคะ มันเป็นศาสตร์ของสายพญานาคมาด้วยค่ะเพื่อนอยู่ๆก็ sense ขึ้นมานะคะบางคนคุณอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกที่เราบอกไปเป็นคนที่มีตัวเลขเกี่ยวข้องกับหนึ่งหนึ่งนะคะราศีมีนก็ได้วันที่สองก็ได้ราศีกุมได้นะคะเพื่อน มีตัวเลขเกี่ยวข้องกับหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่งอะไรได้หมดนะคะเพื่อนๆอ่ะหนึ่งหนึ่งที่เราบอกไปนะ บอกเลยว่า Two of Cups คุณกับเขาเป็นคู่กัน เป็นคู่ในอดีตชาติต่อกันแล้วอาจจะเคยสาบานร่วมกันให้มาเจอกันนะคะบางคนคุณอาจจะเป็นคู่แท้ทาง Twin Flame อะไรได้หมดนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความที่แบบเคมีคล้ายกันบางคนคุณอาจจะมีอายุที่แตกต่างกันก็ได้แต่มาเจอกันนะคะเราขอบอกเลยว่า เขาค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นว่าคุณคือคู่ของเขานะคะเป็น ดี วาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ รังสรรค์ให้คุณกับเขามาเจอกันอาจจะมาช่วยกันนะคะบำบัดกันหรือเปล่านะคะอาจจะช่วยกันอะไรแล้วได้ได้หมดนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะขอให้มีความสุขค่ะบ๊ายบาย